สวัสดีค่ะ ในวันที่ฝนตก ไม่ได้ทำอะไรค่ะ เลี้ยงลูกอยู่บ้านค่ะ มาดูค่ะ มาดูเด็กน้อย เด็กน้อยขี้ดื้อค่ะ เดี๋ยวพาไปดูเด็กน้อยค่ะ
เด็กน้อยดื้อมาก
สวัสดีครับอาโชคสวัสดีครับก่อนลูกสวัสดีครับก่อนครับ อันนี้หลานค่ะ คนโตนี่คือหลานหน่วยพอสี่พอสี่ <laughs> อันนี้คืออาหวังลูกชายครับ ลูกชายคนเล็ก อันนี้นะ
ตัวเล็กแต่ยังยืนได้อยู่นะทุกคน
ฮะ อ่ะโจะจึงโจะอ่ะให้น้องเต้นโชว์อ่ะพาน้องเต้นอ่ะโจะจึงโจะอ่ะโจะจึงโจะอ่ะโจะจึงโจะจึงโจะจึงโจะเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อมัน <laughs> อ่ะโจะจึงโจะอ่ะโจะจึงโจะปะปะจึงปะปะจึง ลอยมาลอยมา แน่ๆมาจากข้าวลอยมาโอ้ยออเสาะละค่ะขออนุญาตค่ะ อยู่กับเขาสั้นบอ หรือบ่บอกบ่กล่าวลอยมาบ่ได้ตีจากเขา โอ้ยหนาหมูอ่ะตบมือหน่อยตบมือหน่อยตบมือหน่อยครับอ่ะตบมือ อ่ะปากหมูปากหมูปากหมู ดิ ดื้อเด้ค่ะ ไว้กำลังซน ขวบหนึ่งค่ะอันนี้ เด็ก1 ขวบเดินได้แล้วค่ะ เพิ่นเดินได้ตั้งแต่9 เดือนค่ะ ขี้ดื้อหลายเด้อค่ะ บ่ได้ไปค่ะฝนตกบ่ได้ไปเฮ็ดงานนำแมคโครค่ะเพิ่นหยุดงาน4-5 มื้อค่ะก็เลยมาอยู่บ้านอยู่กับลูกซะก่อนค่ะก็เลยมาเบิ่งฮั้วเบิ่งสวน อาศัยว่ามาเบิ่งอ้อยเบิ่งข้าวค่ะ ก็บ่ได้ไปดอกทีนี้ก็อยู่เบิ่งลูกซะก่อนค่ะเลี้ยงลูกซะก่อน ขึ้นฮอดขึ้นฮอดเด้อค่ะ ไปเฮ็ดงานที่อื่นเคยอยู่นำเนาะค่ะ เคยอยู่นำลูกโหหิวละค่ะจับมากินเองอีตึมอีตึม อีตึมครับอีตึมเลยหิวหิวละครับ เอออีตึมลูกอีตึม วางวางนอนอ่ะนอนลูกนอน เออนอนลงนอนลงเออนอนลงอ่ะอีตึมอ่ะ หิวค่ะ หิวก็ไปหานมมากินเองค่ะหูจักแล้วอันนี้ หูจักหากินเองแล้ว คึดฮอด คึดฮอดเด้อค่ะ เว้าพื้นว่าไปเฮ็ดงาน คึดฮอดลูก เคยหอมแก้ม เคยอุ้ม เคยกอด เคยเอานอนนำนี่แหละค่ะ เวลาไปเฮ็ดการเฮ็ดงานนะ เอ้ย คึดฮอดเนาะค่ะ ก่อนค่ำเนาะ ไปทางใดก็ได้ฟ้าวหลบมา ขอบคึดฮอดหลายค่ะ มาเอากำลังใจได้มาหอม ได้แฮง ให้มีแฮงสู้ต่อกันนี่ล่ะค่ะ ตัวน้อยนี่ละ
โอ้ย มันหนีบมือ
กินเก่งเด้อค่ะนี่ ช่วงนี้ เพิ่นกำลังกิน กินเก่งนอนดีดีค่ะ น้อยส่ำนี่นอนโกนเลยเด้อค่ะ เพิ่นนอนยามมื้อแลงนะเพิ่นโกน เอ้ย จะแม่นเพิ่นโกนได้พ่อเพิ่นค่ะ เฮ้ย หิวนม ฮู้จัก หากินโลด เล่นเมื่อย เออ หาซอกกินเนาะ อ้ายว่าหาซอกกิน เล่นเมื่อยแล้วกะกินนม บ่แม่นเพิ่นอยากนอนแล้วบ่นี่ หือ บ่แม่นอยากนอนแล้วบ่ บ่แม่นบักหำอยากลงอู่แล้วบ่ลูก หือ ปะ ปะลงอู่ปะ เดี๋ยวพาเพิ่นได้นอนอู่ก่อนเด้อค่ะ เอ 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 มือไขว้แผล แม่นี่สิเฮ็ดแลงกล่อม ได้เวลานอนของเพิ่นละค่ะ ขออนุญาตเอาเพิ่นนอนก่อนเด้อค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย